โอ้โห ไม่เข้าครับโอ้โหพี่ไอดินจับสบายเลยเอาใหม่นะครับเตะไหมลูก เอ้ยโอ้ยโอ้โหเข้าไปแล้วครับ เฮ้ย จู่โจมอยู่ไหนนะอ้ายจู่โจมสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้จู่โจมมาที่ไหนครับ ไหนบอกพ่อหน่อยครับ โอ้วันนี้จู่โจมมาบ้านพี่ไอดินครับ โอ้ก็จะมีน้องหมาตรงนี้ แล้วมีบ่อปลาตรงนี้ใช่ไหมครับจู่โจมเดินอย่างนี้ระวังตกนะ เออตรงนี้จะมีบ่อปลานะครับตรงนี้จะเป็นสะพานข้าม เดินดีๆระวังตกนะครับ จู่โจมมาเตะบอลนะครับ มาเตะบอลอุ้ยอะไรนะ อุ้ยจิ๊กซอว์ตกเหรอครับ เฮ้ยโอ้ยตรงนู้นจะเป็นสนามบอลใหญ่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับจู่โจมกำลังเดินไปที่สนามบอลนะครับโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลย เออ ตรงนี้ก็จะมีรถนะครับมีรถรับส่งนะครับคันสีแดงนี้ รถรับส่งจากตรงนี้ไปที่สนามบอลตรงนู้นนะครับโอ้โห สวยงามใหญ่โตมากนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ บ้านสวนไอดินนะครับตรงนี้ก็จะมีสนามบอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสระน้ำ แล้วก็มีเนี่ยครับสะพาน นะครับทางเข้าสวยงามมากครับตอนนี้ก็ รถเป็นไรลูก รถเป็นไรครับ ไหนรถเป็นไรครับ มันไปไม่ได้ใช่ไหมครับ โอ้ยมันติดร่องนี่ไงมันมีร่องตรงนี้ครับ เอาขึ้นดีกว่าไป เอาขาขึ้นครับไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปแล้ว ปึ๊บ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 โอ้โหนี่ครับสนามบอล ไปละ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 อ่าเดี๋ยวเตะบอลกันนะ เฮ้ยถึงแล้วครับ จู่โจมครับมาเตะบอลกันพร้อมหรือยังครับ บอ <laughs> พร้อมยังบอเหรอ จู่โจมจะขับรถก่อนใช่ไหมครับ อ่าขับรถสักครู่ครับเดี๋ยวเราเตะบอลกัน ไปลงได้ไหมครับ จู่โจมลงได้ไหมบันได นี่ จู่โจมจะไปสนามบอลครับ โอ้ยที่นี่มีควายด้วยใช่ไหมครับ ไหนควายตัวไหนโอ้โห ควาย ควายตัวสีดำใช่ไหมครับ โอ้โหจู่โจมตัวนี้อันนี้เป็นสระบ่อปลานะครับลูก นี่มีปลาเยอะแยะเลยครับ โอ้ ตรงนี้เป็นกังหันด้วย นี่ไงควาย เออ นี่ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ เฮ้ยตรงนี้ก็มีควายด้วย แล้วมีควายด้วยหนึ่งตัวจู่โจมขึ้นได้ไหมครับ
กา
ขึ้นได้โอ้โห ควายตัวเท่ากันไหม เท่ากัน นี่อุ้ยระวังโอ้โห นี่นะครับสะพาน นี่ตอนนี้นักเตะมาแล้วนะครับ โอ้จู่โจมมาเจอนักเตะแล้วพี่ไอดินนะครับโอ้ สนามไอดินอารีนาครับตอนนี้นี่ จู่โจมครับ นี่หาพี่ไอดินเตะบอลครับ พี่ดินเออพี่ไอดินกำลังฝึกจู่โจมเตะนะครับตอนนี้ อันนี้ผู้เล่นใหม่ นี่ตอนนี้นะครับโค้ชไอดินกำลังสอนจู่โจมนะครับ ให้เตะบอลนี่จู่โจมเตะให้พี่ไอดินแล้ว นี่โห นี่นะครับตอนนี้จู่โจมเก็บบอลมานะครับ เพื่อที่จะมาวาง เออมาให้พี่ไอดินนะครับ ให้พี่ไอดินสอนนะครับ เทคนิคการเตะบอลเบื้องต้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ตอนนี้กำลัง
หมาน้อยไปเอาหมาน้อยไปเล่นเนี่ยหมาน้อย
เตรียม
หมาน้อยเดินดี
ซ้อมวอร์มนะครับตอนนี้เพิ่งตื่นนะครับพี่ไอดิน อ่ะ อันนี้นี่ไง โอ้ตอนนี้นะครับ จู่โจมกำลังคิดหาวิธีที่จะแย่งบอลนะครับโอ้ยจู่โจมแย่งบอลอย่างนี้เลยเหรอไม่เอามือครับ ครับ โอ้นักเตะโอ้โหเรียกเข้าบอลไปแล้วเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห ยังไงลูกพี่ไอดินเตะเข้าประตูไปแล้วครับ ไอดินเป็นคนเตะนะครับตอนนี้จู่โจมเป็นคนจับประตูนะครับ เข้าไหมครับ เข้าไหมลูกโอ้ยจู่โจมจับไม่จับโอ้ยเข้าจู่ไออินไอดินนะครับกำลังจะเตะเข้าประตูนะครับตอนนี้ โอ้โหนี่ป้องกันประตูไว้ได้ครับจู่โจมซ้ำซ้ำโอ้โหเข้าไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห จับมือครับ ส่งให้สวยงามมากนะครับพี่ไอดิน เตะมาไม่เข้าโดนสกัดนะครับจู่โจมซ้ำอีกนะครับเข้าไปเรียบร้อยครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังขอทักษะนะครับพี่ไอดินเอาอีกรอบครับ หาพี่ไอดินไหมแล้ว มาอีกแล้ว เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า โอ้โหเข้าไปแล้วครับ โอ้ย ไปลูกไป ไปเลย วิ่งตามวิ่งตามพี่ไอดินไป โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหวิ่งเร็วมาก ตามไป ไปเลี้ยงบอลไปพี่ดินนำหน้าแล้วโอ้โหจู่โจมวิ่งตามไปครับโอ้โหพี่ดินเตะไปแล้ว เข้าประตูมาแล้ว โอ้โห ตบมือครับจู่โจมตบมือ โอ้ตอนนี้นะครับพี่ดินจะเป็นโกนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนผู้เตะนะครับตอนนี้ครับจู่โจมเตรียมพร้อมไหมครับ พร้อมเตะบอลนะครับไป เตะโอ้โหเข้าไม่ไม่ถึง อ้าวพี่ดินเขี่ยเขี่ยบอลใหม่ครับ อ่าให้จู่โจมเตะใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่นะ จู่โจมพร้อมยังเอาใหม่เอาใหม่นะ เอาใหม่นี่ไงเอาใหม่นะครับเอาดีๆนะเอาแรงๆนะครับ โอ้ยเอาแรงๆเลยอ้าว พร้อมยังไป โอ้โหเอาอีกเอาอีก เอาอีกลูกเตะ เตะแรงๆ เตะแรงๆครับเตะแรงๆเข้าโกไม่ใช่ละ ตอนนี้กำลังจะเตะเข้าประตูนะครับ ได้หรือเปล่าครับโอ้โหไปเรื่อยๆครับไปเลยลูก ไปเตะเข้าไป จับแล้วนะครับเล็งแล้วครับ เตะโอ้โหไม่ถึง <laughs> ผู้รักษาประตูบอกสบายมากครับเตะแค่นี้เอง อ่าตอนนี้จู่โจมเปลี่ยนชุดเอาจริงแล้วนะครับเมื่อกี้ซ้อมมานะครับจู่โจมพร้อมไหมครับ
โบ
ฮะอะไรนะพร้อมนะครับอาจะเตะประตู เตะบอลนี้นะครับเข้าประตูนะครับผู้รักษาประตูนู่นครับเต้นโชว์แล้วนะครับพี่ยดิน พร้อมนะครับไป เตะเลยลูก เออเต้นเหมือนกันเออโชว์แล้วครับ อ้าว เตะบอลลูก เฮ้ยเตะบอลเป็นโกเหรอลูกนี่มาเตะบอล เตะบอลตรงนี้เข้าไปนู่นลูก เฮ้ย เอา
อะไร
จะเปลี่ยนกันเลยเหรอ
แป๊บเดียวไม่ได้เต้นหลายที
ไม่เอาลูก อ่าพร้อมโจโจมาเตะมาเลย โอ้โห ไม่เข้าครับโอ้โหพี่อดินจับสบายเลยเอาใหม่นะครับเตะใหม่ลูก เอ้ยโอ้ยโอ้โหเข้าไปแล้วครับ โอ้ยหนึ่งลูกแล้วนะครับ อืม โอ้โห เอาใหม่ครับ เอาใหม่ลูก โอ้โห เตะเข้าโกสิ เอาเลยเอาเลย โอ้โห เอาอีกโอ้โหไม่ได้เลย ทางนี้ หาจู่โจมไป เอาไหมเอาไหมเอาพี่อดิน โอ้โหไม่เข้าครับพี่อดินจับได้ครับเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับ จู่โจมโอ้โห เอาไป โอ้โห